ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้เรามาเจอกัน EP ที่ 71 แล้วนะคะ รายการนี้นะคะให้ 500 บาททุกรายการเลยนะคะ ให้ 500 บาททุกรายการนะคะ มีทั้งหมด 30 รายการนะคะพี่ๆ 30 รายการนะคะ 500 บาททุกรายการ สนใจโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0814939166 นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือสแกน QR code มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพี่ๆ ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป EP ใหม่ๆนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สะดวกโอนก็โอนได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมรายการที่ 1 กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 ของน้องนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 นะคะ 500 บาททุกรายการนะคะ รายการที่ 1 นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 ค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานนะคะ ปี 2543 นะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ 2 นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ รายการนี้รายการที่ 2 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะ วัดหนองโพค่ะ ปี 2482 นะคะ วัดหนองโพนะคะ รายการที่ 3 นะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 4 หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ เป็นพ่อปานนะคะ ขี่ไก่ รายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6ค่ะ เป็นเหรียญพระยืนนะคะ รายการที่6ต่อไปนะคะ รายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะ เป็นขุนแผนนะคะ รายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆด้านล่างเขียนเจริญพรนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ วัดแจ้งนอกค่ะ นครราชสีมานะคะ ปี36นะคะ หลวงพ่อคูณค่ะ รายการนี้รายการที่8นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9นะคะ เป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญกลมหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญกลมหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่10นะคะ จะเป็นโล่ใหญ่ปู่ศรีนะคะ วัดสแกค่ะ เป็นเหรียญโล่ใหญ่นะคะ ปู่ศรีวัดสแกนะคะ เป็นแบบนี้นะ พร้อมเลี่ยมนะคะ รายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะ500บาททุกรายการนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สะดวกโอนก็โอนได้เลย ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พี่ๆค่ะ พระสมเด็จนะคะ เลี่ยมแบบนี้นะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่11นะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่11เป็นพระสมเด็จนะคะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมแอดไลน์กันได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่12เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้รายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ เหรียญกรมหลวงนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ รายการนี้รายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จไกเซอร์นะคะวัดอรุณ พระสมเด็จ ไกเซอร์นะคะวัดอรุณค่ะ รายการนี้รายการที่14นะคะพี่ๆค่ะ รายการ14นะคะ500บาททุกรายการอย่าลืมนะคะ500บาททุกรายการสะดวกโอนก็โอนได้เลยนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะต่อไปนะคะรายการที่15นะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญเจริญพรนะคะ ปี2517นะคะพี่ๆรายการที่15นะคะ วัดละหารไร่นะคะจังหวัดระยองนะคะ เรียนแบบนี้นะคะรายการที่15นะคะเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ต่อไปรายการที่16นะคะ16เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่16นะคะ ต่อไป รายการที่17ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พร้อม ภาพถ่ายนะคะกับเหรียญอยู่ข้างใน มีสายสิญจน์นะคะ รายการละนี้รายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ18หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ ต่อไปรายการที่19ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเรียมแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการที่19นะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่20นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะวัดเครือวันนะคะ ปิดตาพ่อแก้วนะคะวัดเครือวันค่ะ รายการนี้รายการที่20นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่21ค่ะ รายการที่21เป็นพ่อปานนะคะ ขี่ไก่ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการนี้รายการที่20นะ แล้วเอ้ยโทษทีค่ะ <laughs> รายการนี้รายการที่21นะคะ รายการนี้นะคะ รายการนี้รายการที่21นะคะ21นะคะ รายการนี้21หลวงพ่อปานนะคะ ขี่ไก่ ต่อไปรายการที่22ค่ะ22เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ22พระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่23ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ23หลวงพ่อเงินค่ะ23นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่24ค่ะ รายการที่24นะคะ ต่อไปรายการที่25ค่ะ เป็นชินราชใบเสมานะคะ รายการนี้รายการที่25นะคะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆ แอดไลน์มาได้นะคะ โทรมาสอบถามได้เลย500 บาททุกรายการค่ะ รายการที่26นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ26หลวงพ่อเดิมค่ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่27ค่ะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ขี่ครุฑนะคะ รายการนี้รายการที่27นะคะ หลวงพ่อปานนะคะ ต่อไปรายการที่28ค่ะ28นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เลี่ยมเก่าๆ28ค่ะ ต่อไป29 29นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ วัด อัมพวันนะคะ วัดอัมพวันค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ <coughs> เหรียญ29นะคะ เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ ต่อไปเหรียญที่30องค์สุดท้ายของ EP นี้นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่30นะคะ องค์สุดท้ายของ EP นี้ EP ที่71นะคะ <coughs> ค่ะวันนี้น้องก็เอาพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชากันครบแล้วนะคะ สนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร 081 ค่ะ 4939166 นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดสะดวกโอนก็โอนได้เลยนะ แม่ค้าพร้อมจัดส่งให้นะคะ จัดส่งให้ทุกวันนะคะ เว้นแต่แม่ค้าติดธุระจริงๆนะคะ แม่ค้าจะทักไลน์หรือโทรบอกลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าวันนี้ขอเลื่อนส่งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตามหลักแล้วแม่ค้าจะส่งให้ทุกวันนะคะ และตัดรอบส่งตอนเย็นนะคะ ส่งเย็นนะคะพี่ๆค่ะ นอกจากแม่ค้าติดธุระนะคะกระทันหันนะคะ แม่ค้าจะแจ้งลูกค้าก่อนว่าเลื่อนส่งนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่แม่ค้าจะส่งให้ทุกวันนะคะ นอกจากติดธุระเท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อไปนะคะ จะได้รับชมก่อนใคร จะได้แจ้งเตือนเวลาที่น้องลงคลิปนะคะ พี่ๆจะได้ทัน จะได้ดูนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ 500 บาททุกรายการนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ